สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ มาครับมาแล้วครับมาแล้ว มานี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าในการติดตั้งเวที นะครับของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับเวทีมาแล้วครับเวทีมาแล้ว นะครับ กำลังเตรียมความพร้อมในการเตรียมติดตั้งโครงสร้างครับนี่ ติดตั้งโครงสร้างก่อน ก็คือ ชั้นเวทีครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่ครับพี่น้อง อยู่บริเวณบ้านพักแล้วเด้อ ครับ นั่งลานก็มาแล้ว นะครับเวทีก็มาแล้ว เดี๋ยวเอามาแล้วครับต่อไปเฮาก็สิพัฒนาในการปรับโฉมปรับ รูปแบบบ่ว่าสิเป็นการนะครับเติมแต่งทาสีใหม่ นะครับหม่องใดที่ มันบ่สมบูรณ์เฮาก็สิได้ปรับ หรือเสริมใหม่ครับนี่ แจ้งให้พี่น้อง FC ได้รับทราบเลยครับนี่ก็คือ นี่ครับเฮาเอาเวทีมาติดตั้ง นะครับเพื่อเป็นรูปแบบ เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนวันทำการแสดงนะครับคือมื้อเปิดฤดูกาล วันที่ 28 29 มกราคม 2565 นี่ครับ ตอนนี้ทางด้านหลังเวทีครับ บริเวณนี้ครับ เราก็สิตีกรอบตีผังไว้ ว่าต่อไป ถ้ามี การออกการออกงานรถล่า จอดหม่องใดสเต็ปในการวางรถจอดรถจอด ล่าบ่ว่าสิเป็นจัดเก็บอุปกรณ์การแสดง ต่างๆสิ่งใดจุดๆใดเนี่ยครับ ก็สิได้เบิ่งก็สิได้อ่าน นะครับตามประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดเคยทำมาแล้วครับ นี่คือแต่ว่าตอนนี้เราติดตั้งเวที นะครับก็ถือว่า เป็น ฐาน เป็นโครงสร้างนะครับงานแรกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ใหญ่แน่นอนครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ในกรอบตัวนี้ก่อนครับต่อไป เฮาสิขยับขยายแบบใดก็จั่งว่ากันในขั้นตอนต่อไปครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ประมาณนี้ เอาไหนล่ะ ลุงตู่
ว่าไงครับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไง
โอ้ใหญ่ ใหญ่อลังการเลย
โอเคเลยวะ
เฉพาะเวทีนี่สองฝั่ง23 เมตร ลึกลงไปอีก16 เมตร
กัดซ้ำนี่ล่ะบ่ทันได้
ไง
อันนี้ก็ยังสิเสริมอีกเด้นี่
ว่ายังไม่ได้เพิ่มลำโพงได้นี่23 เมตรยังไม่ได้เพิ่มลำโพงนี่การลงไหนพื้นที่น้อยน้อยเนี่ยยันตั้งไม่ได้อยู่ครับ
กัดตามสภาพนั่นล่ะ
โอ้ บ่แม่นธรรมดาเล็กๆไม่ใหญ่ๆเพื่อจะบ้านจัด
<laughs>
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอดโอ้ยอลังการงานสร้างดีครับ
เห็นนะ เห็นปะ ครับเอา ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ลุงตู่
เจ้าภาพหมองใดก็สิจ้างหาหมองง่ายๆมาได้ครับเด้อคันหมองน้อยมันสิตั้งไว้ที่บ่เต็มได้ครับ
ก็ต้องคุยกับเจ้าภาพก่อนแหละครับ
ครับผมโอ้ย
ต้องบอกเจ้าภาพก่อนว่า เวทีผมส่ำนี้กว้างยาวพื้นที่ส่ำนี้รับพื้นที่ได้บ่นะครับในการก่อนสิเซ็นสัญญากันมันก็ต้องสั่นนะครับเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อน มันจังบ่ได้โซกันยากแม่นบ่ภายหลัง ตามที่ประสบการณ์ที่ ผ่านมาก็ประมาณนั้น ส่วนมาก
ง่าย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 ครับ
เฮาสิรับงานอย่างเดียวบ่ได้เด้บ่วิเคราะห์พื้นที่ก็บ่ได้
ครับผม
มีแต่อยากไปก็บ่ได้ เฮาต้องคิดว่า เจ้าภาพจ้างไปนี่ลงพื้นที่ตรงไหนจะเอาเท่านี้จะเอาเฮ็ดจังซี่ตามใจเจ้าภาพบ่หรือจะเอาแบบนี้บ่นี่เฮาต้องคุยกันก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วหมอลำไปก็ต้องไปเต็มวงครับ เพื่อ ความอลังการเพื่องานโชว์ครับเฮาต้องการประมาณนั้น นี่ มื้อนี้ก็พอดีลุงตู่มาซอยครับนี่
โอ้คักคักง่ายดีครับพี่น้องแต่ว่าตั้งง่ายอีกตั้งง่ายอีกได้
ครับ
ง่ายอยู่แต่ว่าเบื้องการตั้งเห็นว่าตั้งง่ายครับ
ครับต้องเฮ็ดให้มันง่ายมันสะดวกรวดเร็วแหละครับ อันใด
มาตรฐาน ที่เพิ่นด้วยกันนะครับ
ครับ เอาแบบชัดเจนเลยครับนี่คือแจ้งพี่น้อง FC แฟนคลับได้รับทราบว่าเวทีตัวนี้นะครับ เฮาก็ได้มาเป็นเวที นะครับ คันเว้าแบบภาษาธรรมดา ซื้อต่อเพิ่นมาครับเอาแบบตรงๆเลยครับคันเฮาสิลงทุนเฮ็ดใหม่ก็มันก็หลักเงินหลายบาท แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบว่าเฮาซื้อมาปรับปรุงซื้อมาสร้างใหม่ ต่อเติมใหม่ครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆรูปแบบกรอบมันโอเคนะครับเหล็กก็ดีครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านจังเอามานะครับเพื่อไปใช้การใช้งานต่อไปเฮาสิมาปรับปรุงเป็นเวทีใหญ่ของเฮานะครับโดยการ ออกแบบ นะครับ โดยการดูแล โดยตรงเลยครับนี่ ในขั้นตอนต่อไปครับ ช่างผู้เพิ่น เป็นเจ้าของเวทีเก่าครับ คุณพ่อเพิ่นนั่งอยู่หั่นเอา มาทางนี้ครับ มาครับเพิ่นกำลังติดตั้งให้ เอานี่พนักงานครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็นจั่งใดพ่อเมื่อยบ่
ครับ โอ้เมื่อยเมื่อยครับ <laughs> โดนแล้วบ่ได้ตั้งเวที
<laughs> เอา โดนแล้วว่าได้ตั้งเวที
<laughs>
นี่ครับถือว่ามาซอยลูกซอยเต้าครับ เพิ่นให้มาซ้ำให้วิชามาหากินต่อไปแล้วนี่
ครับมัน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 
นะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆคุณพ่อครับ
<laughs> ครับ
นี่เพิ่นก็สิตั้งเป็นรูปแบบให้เบิ่งครับว่าเวทีเพิ่นเคยตั้งมามันประมาณใดครับนี่เฮาก็สิได้รู้ว่ามีอุปกรณ์ส่ำนี้เฮาสิเสริมสิตกแต่งไปแบบใดจะได้รู้กันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถือว่าพักยกบ่นี่
พักยกครับ
ไปกินข้าวก่อนหาอาหารไปแล้วพ่อ
ครับบ่อัน บ่กินดอกพ่อผมกินแล้ววัง4 โมง 5 โมงอะนะครับ
เต้ โอ้
บ่กิน
บ่อยากคันขาดเรือใดเดี๋ยวลุงตู่เราเบิ่งแยงไปประสานงานกับผมได้
ครับ
นะครับ
มาครับมาแล้วครับของละเอียดครับ
นี่โอ้เอาเห็นบ่
พูดว่าอ๋อเอ็มเนี่ย
นี่หมอลำโยครับหมอลำมันพามีไฟบริการช่วยกัน นี่
ครับจดจ้าจดจ้า
เอาผู้ใดว่างพ่อเฮ็ดได้ก็ช่วยกันไป
ทั้งเอ็มร้อยทั้งสปอนเซอร์จวดเลย
ครับผม
สปอนเซอร์ให้กันนี่
เอาขอบคุณพี่น้องเด้อที่ให้กำลังใจกันมาสุขุสุคน FC แฟนครับ นี่ครับถือว่าบรรยากาศตอนนี้
สองอย่างก็ได้
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ครับ
สั่นเด้
กินเบิดมืออยู่นี่ กินเบิดมือยังขึ้น เอา นี่ครับ เอามาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง เอาฝากพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสุขุสุคนเด้อครับเด้อถ้าสนใจนะครับอยากว่าจ้างลูกหลานหมอลำทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับนี่ครับในรูปแบบการโชว์การแสดงเวลาเวทีแสงสีเสียงครับยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับสนใจก็ติดต่อทักเข้ามาเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดโดยตรงนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0885335199 0885335199 หรือติดต่อประสานงานอีกเบอร์หนึ่งครับ 061-232-4479 061-232-4479 ครับติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลินได้โดยตรงนะครับราคาว่าจ้างก็คุยกันได้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อผู้นะครับซอยเนื้อเกื้อกูลเป็นกำลังหลักซอยกับทีมงานลูกหลานนะครับหลักๆก็คือพี่ Oppo Back นะครับบอกเลยครับหัวใจรักซอยกันนะครับหัวใจรักซอยกันและก็ทีมงานนะครับลุงฟางคุณปริตาคุณสมสมนะครับพร้อมกับทีมงานสุขุสุคนครับนี่ ถือว่าเป็นครอบครัวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินและก็พี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุคนครับที่นะครับซอยอุ้มสู้ซอยนุนให้มีวันนี้นะครับจากในเวลา2 เดือนกับอีกบ่หลายวันครับที่เฮาได้ก่อตั้ง ขึ้นมาก็มีเวทีครับมาแล้วครับมาแล้ว ครับ
เป็นยังไงมันสูงมาหลายตัวเด่นตัวนี้มันสูงคือของสาวหน่อยมาล่ะ ที่ใหญ่สาวหน่อย
เอาคุณพ่อขาดเรือนใดก็จังประสานงานกันเด้อ
ครับครับครับ
ครับติดตั้งไปเรื่อยๆครับผมอยู่นี่ละ
แล้วไปเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนี้ให้ฟัง
ครับผมโอเคครับ
จะดัดแปลง
เอา นะครับเอาพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับที่พี่น้องเข้ามาชมบรรยากาศในการนะครับ ทำคลิปในคลิปนี้ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามจังใดพี่น้องก็อย่าลืมครับในวันที่8นะครับมืออื่นที่จะถึงในการไลฟ์สดกลุ่มปิดของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลิน EP 7ครับพอกันแน่นอนบนเวทีการแสดงนะครับ บนเวทีการแสดงของทีมงานลูกหลานเพชรลำเพลินครับบ่ว่าสิเป็นมือเปิดฤดูกาลในวันที่28 29มกราคม2565ที่จะถึงนี้ครับกับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจซอยเชียร์ซอยสนับสนุนลูกหลานนะครับ จากใจจริงครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนขอบคุณทุกแห่งเชียร์แห่งใจครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official กะคงเสียวซ้ำนี่ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ